นายแสงชัย ธรรมศักดา เข้ามาที่นี่ในวันนี้ เพื่อรับพระเจ้าให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดใช่หรือไม่
ใช่
ในนามพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
ตามสัญญาครับพ่อ
อืมใบอะไรอะเนี่ย เฮ้ยของจริงเปล่าเนี่ย
เอ้าผมว่าจริงอยู่แล้วว่าแต่พ่อเหอะ จะถอยรถให้ได้จริงตามที่พูดหรือเปล่า
แล้วคนอย่างพ่อเคยผิดคำพูดอะไรหรือเปล่าล่ะ
เอ้า พ่อจะเบี้ยวเหรอ
ดาว400,000ใช่ไหม
ถ้าพ่อเขาอยู่เขาไม่ยอมหรอก
แต่ของมันมีอยู่แล้วนะแม่เราน่าจะมาทำประโยชน์อะไรได้บ้าง แต่ถ้าเขารู้ว่าผมเอามาทำประโยชน์เพื่อลูกผมแล้วกันนะ ยังไงเสียเนี่ยเขาต้องเข้าใจผมแน่ๆนะแม่
แกก็รู้ว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับรูปเคารพ
มันเป็นของเรานะแม่
พ่อจะไปเอาอะไรอ่ะ
แกยังจำเรื่องที่ย่าเอาพระพุทธรูปไปฝากไว้ที่วัดได้ไหม เราไม่ได้เอามาบูชา เรามาขาย
พ่อแล้วพระพุทธรูปที่เราจะไปขายครับจะได้ราคาเยอะป่ะ
ก็เยอะ
คือพ่อครับ200 SX มันก็เก่าแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น CW S14 ได้ปะแพงขึ้นอีกนิดเดียวเอง
งั้น ถ้าได้พระมา แกก็ต้องรออีกหน่อยแล้วกัน
ราคามันจะสูงขึ้นอีกเยอะเลยเหรอพ่อ
ไม่ต้องรับ ถ้าแกยังอยากได้รถอยู่นะ ไม่ต้องรับ
ในที่สุด กรณีพิพากต่อลิขสิทธิ์ยอดมนุษย์อุลตร้าแมนที่ฟ้องร้องยืดเยื้อกันมานานกว่า 10 ปี ก็สิ้นสุดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เนื้ออีก 300ได้ปะ
ไม่ได้พระเก่า
เก่า ปล่อยเท่าไหร่อ่ะ
1,000หนุ่มสนใจเช่าพระไหม
ไม่ซื้อครับผมเป็นคริสเตียน
เขาเรียกว่าเช่าไม่ได้ซื้อจะเอาไปฝากญาติสักองค์ไหม
ไม่ครับ
บริษัทซื้อบุรยาชัยโยจำกัดต้องชดใช้เงินเป็นจำนวน
งี่เง่าชัด
10,700,000 บาท
ๆใครๆเขาก็รู้ทั้งนั้นอ่ะมันเป็นของของเรา
ของอะไรอะพ่อ
ก็อุลตร้าแมนไง คนไทยเป็นคนออกแบบแกรู้เปล่า
ก็รู้แต่ทำไมเราไม่เก็บอุลตร้าแมนไว้ตั้งแต่แรกอะหรือจะต้องรอให้พวกอียุ่นไปทำให้มันดังก่อนเราถึงจะเห็นค่า
นี่ก็ทีมันขโมยข้าวหอมมะลิที่โตมาในประเทศของเราไปล่ะ
ผมว่านะพ่อก็เหมือนกันแหละแต่ก่อนบอกปู่ไม่ให้เอาพระไว้ในบ้าน พอตอนนี้พระราคาสูงขึ้นพ่อจะเอากลับมาซะงั้นน่ะ
แกว่าพ่อผิดใช่ไหม ถามจริง รถเนี่ยยังอยากได้อยู่เปล่า
ก็เปล่าไม่ได้ผิด ก็พระก็เป็นมรดกจากปู่นะครับแล้วพ่อเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ และอีกอย่างนะพระอ่ะพ่อเอาไปขายพวกเซียนพระพวกเช่าพระอยู่ดีอ่ะยังไงพระก็อยู่ในประเทศเราอยู่ดีอะครับ โอ้ยพ่อแล้วเหรอ วันหลังเถอะพ่อ นี่พ่อเมื่อกี้จะเปลี่ยนแนวเขียนบ้างเหรอ หนังสือประวัติศาสตร์เดี๋ยวนี้ไม่มีใครอ่านกันแล้วผมว่านะ
นี่เป็นพระองค์แรกเลยเนี่ยที่เห็นว่าสมบูรณ์ แล้วที่เหลือเขาตัดทิ้งหมดเลยเหรอพ่อ
ก็ใช่แต่บางส่วนก็ทำลายทิ้ง
เพื่อ
สงครามจิตวิทยาไง ทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพ เพื่อประกาศอำนาจของศัตรู ว่าเขาอยู่เหนือพวกเรา
จริงดิ
ก็ในหนังสือที่พ่อเขียนไง
มันหลอก
แกไม่เชื่อเหรอ นั่นไงแกเห็นอะไรไหม
อะไรอ่ะ
นั่นไง แรงบันดาลใจของอุลตร้าแมนอ่ะ